สวัสดีครับวันนี้ก็มาเก็บเห็ดคือเก่าละครับ มาสองคนครับวันนี้ มาดูครับพี่น้องว่าสิเจอเห็ดหยังแน่ไปน้ำกันครับ อ่าเชิญครับไปกับหัวหน้าทีมมาแล้วครับเอาเลยนะครับจดไปเลยตัวใดก่อนครับ ไหนโอ้เจอแล้วครับนี่ดอกหนึงครับเห็นหยัง
ผึ้งหวาน
เอาโชว์หน่อยโอ้ยนะครับนี่ ตะกร้ากระหายน้ำ นะครับนี่ เอา เจอแล้วครับอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องอู้ดอกงามๆเลยครับ สุดยอดเลยครับดอกงามๆเลยครับพี่น้องอู้นี่ครับนี่เห็ดหอมครับ
เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดหอมเห็ดผึ้งหวานน้ำกันนะครับพี่น้อง นะครับ ไปน้ำกันครับค่อยๆไปค่อยๆเบิ้งค่อยๆย่างครับพี่น้อง นะครับโอ้เจอแล้วครับ อุ้ย นะครับสามดอกแล้วครับ เห็ดหอม อู้ยนะครับนี่ ออกแถวนี้ตัวครับเอ้าออกแถวนี้อีหลีตัวนี้ อู้ยนะครับนี่อืมนะครับนี่น้อง พี่น้อง ตากระหายแล้วยังไง โอ้นะครับนี่ครับพี่น้องกำลังเก็บอยู่ ไว้สิมาก็มาเก็บด้วยครับ นะครับพี่น้อง ไหน โอ้นะครับนี่ ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับ สองดอกเลยมานี่ ดูน้ำกันติดตัวกันเลยครับ อู้ยังจะจะงามๆเลยครับพี่น้องมา กันอู้นั่นดิ อุ้ย มองนี่คือออกหลายแท้ นะครับนี่ อู้
สาม
สามดอกยังใส่ตะกร้าก้อนละครับหัวหน้าทีม ใส่ตะกร้าก้อนตีครับโอ้ยยังสั้นที่ครับ เอาให้ได้เบิ้งนะอุ้ยมันออกจังซี่ตีครับนี่อ๋อ
น้
อืม
รอ
ก็สิเน่าเนาะเน่าตัวนี้แม่ ออกตัวนี้มีไผเห็นนี่ นะครับนี่อุ้ยเพิง เห็ดหอเห็ดเพิงหมดคนนะครับนี่ อู้นะครับ เห็ดเพิงเลยครับนี่พี่น้องเก็บเห็ด นะครับ นี่ครับ โอ้ยเพิงเข่าเลยครับ เห็ดเพิง เพิงหวานเนาะหมดพอเพิงมันขึ้นแล้วครับพี่น้อง นะครับ ไปครับไปทางไหน นะครับโอ้ เกือบแล้วครับเกือบเต็มตะกร้าแล้วครับ พี่น้อง ทางไหนอีกนะครับ โอ้ ไปทางไหน หัวหน้าทีม ครับเอา
โอ้
โอ้เจอแล้วครับเห็ดโพ่นครับเห็ดไข่ เห็ดโพ่นเห็ดไข่ครับดอกอุ้ยเขาสิเหยียบทิ่มแล้วเขาไม่ได้เบิ้งนี่โอ้ยออกเป็นตุ้มเลยเป็นดอกเลยนี่ครับนี่
น้อยก็เก็บ
โอ้นะครับนี่สงสัยอุ้ยไปเห็นแล้วครับนี่ อันนี้ดอกไงอู้นะครับนี่ เห็ดเห็ดไข่ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ออกอย่างสีไม่มีไฟเห็นเนาะ นะครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องนี่เด้ โอ้งามเลยครับนี่อืม จัดจ้าเลยครับ
พุ่งข้าวพุ่งข้าว
เจออีกแล้วครับนี่โอ้ ดอกบางไงเลยครับพี่น้อง ดอกบางไงติดออกพร้อมกันเลยครับติดกันเลยนี่ โอ้ ไอสู้สองดอกไอ้โอ้ยไปสองดอกเลยครับพี่น้อง ครับ ไอ้ มันเห็นหลายมองนี่ออกสี่ห้าดอกแล้วครับนี่ นี่น้ำครับนี่โอ้ นะครับอือ ดอกใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้สองดอกสามดอกเลยพวกนี้ออกใส่ได้สามดอกเลยครับ โอ้จ๋าเลยครับพี่น้อง ใส่นั่นออกน้ำบอกโอ้นั่นตัวหนึ่ง โอ้ ดอกเลยครับนี่โอ้ งามเลยครับ ครับนี่โอ้ เต็มแล้วครับพี่น้อง นะครับไปต่อเลยครับพี่น้องไปเบิ้งต่อเอา
โอมไอ
ครับผม เอาอะไรเลย ครับเอาเจอแล้วครับอันนี้เห็ดหยังนี่
หวาน
เห็ดหวักเพิ่งหวานก็เขินเหมือนกันนะครับนี่กำลังเขินเหมือนกันครับโอ้เห็ดเพิ่งหวานมันเขินเหมือนกันครับเอา หยังนี่นอนเอเละอยู่มั่งนี่ โอ้ เห็ดนี่ตัวครับเห็ดงามเห็ดแซ่บ เห็ดแซ่บเห็ดแซ่บพี่น้อง
เพิ่มเลย
เออ
เฮ้ยหลักหลักโอ้
โอ้ สองดอกเนาะ นะครับ ไป เห็นยังครับ
เดี๋ยว
โอ้ยออกเลยครับพี่น้องอุ้ย อู้สองดอกเลยครับนั่น โอ้ย ลังเขินครับพี่น้อง
เพิ่ง
โอ้ย
ขมบ่
โอ้ดอกบักไงเลยครับกำลังออกเลยครับพี่น้อง นะครับโอ้ย ออกเนาะจังสี่
หาก่อนหาก่อน แล้ว วางตะกร้า
พอดอกแล้วครับดอก ดอกแบบน้อยๆแต่ว่าเอาไปครับเลี้ยงมันก็ใหญ่เองแหละครับพี่น้อง นะครับ ดอกหยังโอ้เห็ดผงหวานครับมัน สองดอกเลยครับยังงามเลย นะครับอู้ ออกเป็นพวงเลยตัวนี้ แม่นบอโอ้เป็นพวงเลยครับนี่ นะครับนี่ ออกเป็นพวงเลยครับ ติดตามมาเด้อครับผม กดติดตามกดสไลด์ให้แน่ครับน้องไม้ครับผม เท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ